หน่วยการเรียนรู้ที่ สิบสาม กิจกรรมและอุปกรณ์การอยู่ค่ายพักแรม สาระการเรียนรู้ หนึ่ง เครื่องใช้ส่วนตัวและเครื่องใช้ส่วนรวม สอง อุปกรณ์สำหรับใช้ทำกิจกรรมต่างๆ สาม การก่อกองไฟ สูตรกรรม และสุขาภิบาล สี่ การชุมนุมรอบกองไฟ การอยู่ค่ายพักแรม ถือเป็นกิจกรรมที่สำคัญของลูกเสือทุกระดับ ที่มุ่งฝึกลูกเสือให้มีความอดทน สามารถช่วยเหลือตนเอง และปรับตัวอยู่ร่วมกับผู้อื่นได้ ในวิถีชีวิตคล้ายชาวป่าที่กินอยู่แบบเรียบง่าย มีอุปกรณ์การดำรงชีพเท่าที่จำเป็น ซึ่งอุปกรณ์เครื่องใช้ส่วนตัวที่ลูกเสือควรจัดเตรียมในการไปอยู่ค่าย เครื่องใช้ส่วนตัวและเครื่องใช้ส่วนรวม เครื่องใช้ส่วนตัว หนึ่ง เครื่องแบบลูกเสือ สอง ชุดลำลอง สาม เสื้อกันฝน สี่ ผ้าเช็ดตัว ผ้าเช็ดหน้า ห้า เสื้อกันหนาว หก อุปกรณ์ทำความสะอาดร่างกาย เจ็ด ไฟฉาย แปด อุปกรณ์บริโภค เก้า เชือกประจำตัว สิบ สมุดบันทึกปากกา สิบเอ็ด ยากันยุง สิบสอง รองเท้าแตะ สิบสาม ยาประจำตัว สิบสี่ ของจำเป็นอื่นๆที่ใช้เฉพาะตัว เครื่องใช้ส่วนรวมของหมู่และกอง หนึ่ง ธงชาติ สอง ธงประจำหมู่ สาม เต็นท์บุคคลและเต็นท์ประกอบงาน สี่ ภาชนะประกอบอาหารเท่าที่จำเป็น ห้า พลั่วสนามหรือจอบ หก มีดถางหญ้าหรือขวาน เจ็ด เชือกขนาดต่างๆ แปด เครื่องเสียงและแสงสว่าง เก้า เครื่องดนตรี สิบ ผ้าใบหรือผ้าพลาสติกกันแดดและรองนั่ง สิบเอ็ด เข็มทิศ เครื่องเขียน กระดาษพิมพ์ กระดาษแข็งขนาดต่างๆ สิบสอง ไม้ขีด เทียน และเชื้อเพลิง อาหารและยารักษาโรค หนึ่ง ข้าวสาร สอง อาหารกระป๋อง สาม เนื้อสัตว์ที่ย่างแล้ว สี่ น้ำพริกที่ปรุงแล้ว ห้า น้ำปลาหรือเกลือ หก พริก หอม กระเทียม เจ็ด น้ำมันพืช น้ำตาล น้ำส้ม แปด ผักและผลไม้ เก้า ยาใส่แผลสด สิบ ยาแก้ปวดแก้ไข้ สิบเอ็ด ยาแก้ปวดท้องท้องเดิน สิบสอง ยาแก้เป็นลม สิบสาม ยาทาแก้แผลถลอกหรือไฟลวก สิบสี่ ยาทาแก้แมลงสัตว์กัดต่อย อุปกรณ์สำหรับใช้ทำกิจกรรมต่างๆ อุปกรณ์สำหรับใช้ทำกิจกรรมต่างๆ ได้แก่ กิจกรรมรอบกองไฟ กิจกรรมเสี่ยงภัย และทดสอบวิชาพิเศษ หนึ่ง อุปกรณ์ที่ใช้ทำกิจกรรมรอบกองไฟ เช่น เครื่องเสียง แสง โต๊ะ เก้าอี้ กองไฟ สอง อุปกรณ์ที่ใช้สำหรับการทำกิจกรรมเสี่ยงภัย ได้แก่ เชือกขนาดต่างๆ มีด ขวาน ค้อน ตะปู สาม อุปกรณ์ที่ใช้เพื่อการทดสอบวิชาพิเศษ ได้แก่ แผนที่ เข็มทิศ เชือก เอกสารต่างๆ เต็นท์และเครื่องหลัง ส่วนประกอบที่สำคัญของเต็นท์กะแบะหรือเต็นท์ห้าชายคือ หนึ่ง ผ้าเต็นท์สองผืน สอง เสาเต็นท์สองต้น ต้นละสามท่อน ต้องตอกเข้าด้วยกัน สาม เชือกรั้งเต็นท์สองเส้น ใช้รั้งหัวและท้าย สี่ สมอบกสิบตัว ยืดหัวท้ายและด้านข้างละสี่ตัว การกางเต็นท์ การกางเต็นท์มีวิธีการคือ ติดกระดุมทั้งสองผืนเข้าด้วยกัน ผูกเชือกรั้งหัวท้ายกับสมอบก และตอกสมอบกยึดชายเต็นท์ การรื้อเต็นท์มีลำดับขั้นดังนี้ หนึ่ง เก็บสิ่งของและแผ่นพื้นรองนอนภายในเต็นท์ออกให้หมด สอง ถอนสมอบกทุกตัวเก็บรวบรวมไว้จนครบสิบตัว สาม นำเอาเสาหลักที่ค้ำสองข้างหัวท้ายออกมารวมไว้กับสมอบก สี่ เก็บเชือกด้านหัวท้ายรวมไว้กับหลักค้ำ หรือติดแน่นไว้กับผ้าเต็นท์เส้นละผืน เชือกข้างด้านในให้ติดแน่นอยู่กับผ้าเต็นท์นั้น ห้า แกะกระดุมออกจากผ้าเต็นท์ทั้งสองผืนแล้วทำความสะอาด ตากให้แห้งเพื่อนำไปพับเก็บต่อไป การบรรจุของลงในเครื่องหลัง หนึ่ง นำสิ่งของทั้งหมดออกไปวางแผไว้เสียก่อน เพื่อสำรวจว่ายังมีอะไรขาดตกบกพร่องบ้าง สอง บรรจุของที่ไม่จำเป็นลงไปก่อน ส่วนของที่ต้องการใช้ก่อนหรือต้องการใช้ด่วนเอาไว้ข้างบน สาม เอาผ้าห่มหรือผ้ารองนอนไว้ในเครื่องหลังด้านที่ติดกับหลังเรา จะทำให้ไม่เจ็บเวลาแบก สี่ ของที่พับได้ พยายามพับให้เล็กที่สุด อย่าให้เนื้อที่ภายในเครื่องหลังว่างลงโดยที่เราไม่ใช้ให้เป็นประโยชน์ ห้า เสื้อกันฝนหรือไฟฉาย เราจะบรรจุไว้บนสุด เพื่อสะดวกในการหยิบออกมาใช้ การก่อกองไฟ สูตรกำ และสุขาภิบาล การก่อกองไฟเป็นเรื่องที่ต้องระมัดระวัง เพราะในสภาพของการอยู่ค่ายพักแรมอาจจะก่อไฟได้ยาก และมุ่งเน้นการก่อไฟให้ได้อย่างรวดเร็ว ด้วยจุดกำเนิดของไฟเพียงเล็กน้อย การเตรียมสถานที่ก่อไฟมีดังนี้ หนึ่ง เลือกสถานที่ที่อับลมและพื้นที่แห้ง สอง กวาดใบไม้และใบหญ้าและต้นไม้เล็กๆในบริเวณที่ก่อไฟให้เตียน สาม สถานที่ก่อไฟไม่ควรอยู่ใกล้เชื้อเพลิง เช่น กองฟาง กองหญ้าแห้ง หรือถังน้ำมัน อุปกรณ์จำพวกจุดกำเนิดของไฟที่ต้องเตรียม ได้แก่ ไม้ขีด ไฟแช็ก เทียน เศษยาง ขี้กบ ใบไม้หญ้าแห้ง การประกอบอาหารในการอยู่ค่าย การประกอบอาหารในการอยู่ค่ายพักแรมนั้น บางครั้งอาจจะไม่ได้ใช้ภาชนะเป็นอุปกรณ์ แต่จะอาศัยสิ่งของที่หาได้จากของป่าเขาในบริเวณนั้น เช่น การใช้กระบองไม้ไผ่หุงข้าวเป็นต้น นอกจากนั้นการปรุงอาหารอื่นๆอาจจะมีวิธีการหลายๆอย่าง เช่น การปรุงอาหารประเภทเนื้อ โดยเอาเสียบไม้ย่างไฟ การปรุงอาหารประเภทนกและปลา อาจจะใช้ดินเหนียวพอกตัวนกหรือปลา แล้วนำไปเผาไฟประมาณ ห้าถึงสิบ นาที ก็จะสุกและรับประทานได้ การสุขาภิบาลในค่าย การทำหลุมแห้งสำหรับทิ้งขยะมูลฝอย เศษอาหารแห้ง ขนาดหลุมแล้วแต่ปริมาณของคนในค่ายและระยะเวลาในการอยู่ค่าย แต่ไม่ควรจะตื้นมาก ถ้าทำฝาปิดได้ก็ยิ่งดี หลุมเปียก สำหรับเทน้ำที่ล้างของแล้วทิ้ง ที่ปากหลุมทำตะแกรงตาห่างๆ กรุด้วยใบไม้ แล้วเอาตะแกรงทับไปอีกชั้นหนึ่งเวลาเทน้ำ ส้วม ควรเลือกทำในบริเวณที่สมควรและอยู่ใต้ลม ที่ปัสสาวะ ควรทำใกล้ๆหลุมส้วม ขุดให้ลึกมีทางระบาย เพื่อจะได้ไม่ส่งกลิ่นในบริเวณนั้น โดยที่ปัสสาวะนั้นควรจะทำด้วยกระบอกไม้ไผ่ เจาะข้อทะลุสักสองปล้องแล้วฝังดิน การชุมนุมรอบกองไฟ ความมุ่งหมายของการชุมนุมรอบกองไฟ หนึ่ง เพื่อเป็นการฝึกอบรมตอนกลางคืน สอง เพื่อเป็นการพักผ่อนหย่อนใจให้เกิดความสนุกสนาน เบิกบานใจแบบลูกเสือ สาม เพื่อเป็นการส่งเสริมระบบหมู่ให้ทุกคนกล้าแสดงออกในที่ชุมนุมโดยไม่เก้อเขินหรือกระดากอาย สี่ ในบางกรณีอาจจะใช้เป็นโอกาสสำหรับประกอบพิธี เช่น แนะนำให้ลูกเสือรู้จักผู้อำนวยการลูกเสือจังหวัด หรือเจ้าหน้าที่คนใหม่ แขกผู้มีเกียรติที่มาเยี่ยม ห้า ในบางกรณีอาจจะเชิญบุคคลสำคัญในท้องถิ่น ตลอดจนชาวบ้านให้มาร่วมชุมนุมรอบกองไฟ เพื่อเป็นการประชาสัมพันธ์และส่งเสริมกิจการลูกเสือ บริเวณการชุมนุมรอบกองไฟ ค่ายลูกเสือทุกแห่งควรมีบริเวณสำหรับการชุมนุมรอบกองไฟ บริเวณเช่นว่านี้ควรอยู่ที่มุมหนึ่งของค่าย มีต้นไม้เป็นฉากหลัง ไม่ใช้ประโยชน์อย่างอื่นในตอนกลางวัน และควรอยู่ห่างจากที่พักพอสมควร ในการเลือกสถานที่สำหรับการชุมนุมรอบกองไฟนี้ ถ้าสามารถหาที่เป็นแอ่งให้ลูกเสือมีที่นั่งอยู่เหนือกองไฟเล็กน้อยจะดีมาก กองไฟและการจัดที่นั่งรอบกองไฟ กองไฟอาจจะเป็นไฟที่ก่อด้วยไม้ หรือจะใช้ไฟเทียมก็ได้ ถ้าเป็นไฟจริงจะต้องมีเจ้าหน้าที่ประจำกองไฟ และมีผู้ช่วยมีหน้าที่ก่อไฟให้เรียบร้อยก่อนทำพิธีเปิด เตรียมฟืนและน้ำมันสำรองไว้เพื่อเติมหรือดับไฟ และในวันรุ่งขึ้นตอนเช้า เจ้าหน้าที่ประจำกองไฟจะต้องมาดูแลสถานที่อีกครั้งหนึ่ง และจัดการเก็บกวาดบริเวณนั้นให้สะอาด การจัดที่นั่งในการชุมนุมรอบกองไฟนั้น ควรจัดเป็นรูปวงกลม หรือเป็นรูปเกือกม้า ให้กองไฟอยู่ตรงกลาง มีที่นั่งพิเศษสำหรับแขกรับเชิญ ส่วนลูกเสือนั้นให้นั่งตามหมู่ ณ ที่ที่ได้กำหนดไว้ การเตรียมการก่อนการชุมนุมรอบกองไฟ หนึ่ง มีการกำหนดกิจกรรมรอบกองไฟ การแบ่งหน้าที่รับผิดชอบ เช่น จะให้หมู่ใดเป็นเจ้าหน้าที่ประจำกองไฟ จะให้ผู้ใดเป็นพิธีกร และจะเชิญใครมาเป็นประธาน เป็นต้น สอง กิจกรรมของการชุมนุมรอบกองไฟ ควรเป็นกิจกรรมที่ทุกคนมีโอกาสเข้ามีส่วนร่วม สาม ทุกคนจะต้องไปถึงที่ชุมนุมให้เรียบร้อยก่อนเวลาประมาณสิบนาที เมื่อถึงเวลาจึงเชิญประธานมาทำพิธีเปิด ในตอนสุดท้ายประธานจะต้องกล่าวให้โอวาทและกล่าวปิด สี่ การชุมนุมรอบกองไฟของลูกเสือนั้น ถือว่าเป็นบทเรียนบทหนึ่ง จึงต้องมีกฎระเบียบอยู่บ้าง ส่วนการแสดงรอบกองไฟควรเป็นเรื่องที่สนุกสนานหรือเป็นคติเตือนใจ พิธีเปิดการชุมนุมรอบกองไฟ เมื่อผู้เข้าร่วมชุมนุมเข้าประจำที่เรียบร้อยแล้ว พิธีกรจะเชิญประธานเข้ามาในบริเวณสถานที่ชุมนุม แล้วยกมือขวาแสดงรหัสของลูกเสือ ยื่นแขนออกไปข้างหน้าเฉียงขึ้นเล็กน้อย แล้วกล่าวข้อความที่เป็นมงคล และตอนสุดท้ายจะกล่าวว่า ข้าพเจ้าขอเปิดการชุมนุมรอบกองไฟ ณ บัดนี้ แล้วพิธีกรจะนำร้องเพลงเปิดการชุมนุมรอบกองไฟ กำหนดการชุมนุมรอบกองไฟ การชุมนุมรอบกองไฟอาจเริ่มด้วยการร้องเพลงประเภทปลุกใจพร้อมๆกันทั้งหมดก่อน แล้วจึงจับฉลากว่าหมู่ใดจะแสดงก่อนหลัง เมื่อการแสดงจบแล้ว พิธีกรจะขอให้สมาชิกคนใดคนหนึ่งกล่าวคำชมเชยให้กับหมู่ที่แสดงเพื่อเป็นการขอบคุณ กล่าวว่า ขอให้ทุกคนยืนขึ้น และกล่าวคำชมเชยหมู่จุดจุดจุดตามข้าพเจ้าสามครั้ง ด้วยคำว่า แสดงได้ดีจริงๆ หมู่ที่แสดงก็จะยืนขึ้นแล้วกล่าวตอบสั้นๆ พร้อมทั้งโค้งกายเล็กน้อยแล้วนั่งลง และเมื่อจบการแสดงของหมู่หนึ่ง ก็อาจจะมีการเปลี่ยนอิริยาบถของผู้ที่เข้าร่วมชุมนุม โดยการร้องเพลงพร้อมกัน หรือเล่นเกม หรือแสดงออกอย่างอื่นๆ พิธีปิดการชุมนุมรอบกองไฟ เมื่อการแสดงของทุกหมู่จบลงแล้ว พิธีกรจะนำร้องเพลงที่มีความหมายก่อน จะเชิญประธานกล่าวให้โอวาท และกล่าวปิดการชุมนุมรอบกองไฟว่า ข้าพเจ้าขอปิดการชุมนุมรอบกองไฟ ณ บัดนี้ เสร็จแล้วทุกคนยืนขึ้น เอามือกอดอก ให้มือขวาทับมือซ้าย แล้วจับกันเป็นวงกลม แล้วร้องเพลงสามัคคีชุมนุมพร้อมๆกัน ตามด้วยบทสวดมนต์ เพลงสรรเสริญพระบารมี จากนั้นทุกคนก็แยกย้ายกันออกจากบริเวณที่ชุมนุมกลับที่พักกัน